เมาธ์แซ่บ ทอมคนสนิทนางเอกระดับตำนานนะครับหลอกแฟนคลับสูญเงินหลายล้าน เพจดังนะครับเพจทนายดังนะครับรณรงค์แก้วเพชรเมาส์แฉทอมคนสนิทของอดีตนางเอกระดับตำนานหลอกให้แฟนคลับนะครับลงทุนทำให้สูญเสียเงินไปหลักหลายร้อยล้านนะครับกลายเป็นประเด็นให้กับชาวเน็ตได้กระสับกระส่ายกันอีกตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาวันนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับเมื่อเพจทนายดังอย่างรณรงค์แก้วเพชรออกมาโพสต์แชร์คดีที่ลูกฟาร์มมาปรึกษาโดยมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นนางเอกระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับโดยทนายคนดังกล่าวนะครับที่ โดยทนายคนดังกล่าวว่ามีแฟนคลับของนางเอกระดับตำนานคนหนึ่งที่เคยเล่นละครเกี่ยวกับมาปรึกษาเรื่องลูกสาวทอมซึ่งมีความสนิทสนมกับนางเอกคนนี้ มากถึงขั้นนะครับไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเป็นแฟนกันมาชักชวนให้มาร่วมลงทุนหุ้นสิงคโปร์แฟนคลับรายนี้หมดเงินทองไปทั้งหมดประมาณหกล้านบาทนะครับในระยะเวลาสี่เดือนหลังจากที่รู้ตัวว่าถูกหลอกก็พยายามจะดำเนินคดีเองติดต่อไปหานางเอกดังระดับตำนานก็อ้างว่าเลิกยุ่งกับสาวทอมคนนี้แล้วแต่ปรากฏว่ามีหมายจับในอีกคดีหนึ่งก็ไปหลอกลวงนะครับลงทุนร้านกาแฟห้าล้านตำรวจก็ออกหมายจับตามปกติก็ไม่น่าจะมีอะไร ปรากฏว่านางเอกในตำนานไปประกันตัวให้กับสาวทอมคนสนิทซะงั้นถามว่าทำไมถึงกล้าเสี่ยงลงทุนขนาดนี้ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่สิบหกปีนะครับแล้วรักมากตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้ก็เป็นละครในตำนานก็รอดูกันต่อไปเพราะปัจจุบันนางเอกคนดังกล่าวก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับแถมทนายคนดังยังแอบมาใบ้เพิ่มเติมอีกว่านะครับคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมียพร้อมย้ำเรื่องความสนิทสนมอีกว่าก็จะไม่สนิทยังไงไหวพี่ทอมเล่นเอาภาพบางอย่างไปให้ เอฟ ซี ดูจะได้เชื่อว่าสนิทจริงๆ ซึ่งหลังจากแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปก็มีบรรดาขาเมาส์ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายบางคนบอกว่ารู้แล้วว่าใครเพราะเคยมีนางเอกดังระดับตำนานที่เป็นข่าวกับสาวหล่อเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง แต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่พร้อมเสนอชื่อตัวย่อมาอีกหลากหลายบทสรุปจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ออกมาตอนนี้ก็เป็นโพสต์ของอ่าท่านทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับโพสต์ในเพจของทนายรณรงค์เองนะครับมีข้อมูลอะไรอัปเดตมีข่าวสารอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับผม